สวัสดีครับ ผมนาย Puttipong Juronphuk จบการศึกษาระดับชั้นม.ปลาย จากโรงเรียนสตรีวิทยาสองครับ ที่ผมสนใจอยากจะเข้าคณะนี้เพราะว่าผมได้ศึกษาการเรียนและกิจกรรมภายในคณะทำให้ผมมีความสนใจและอยากศึกษาต่อในคณะนี้ครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมาก และอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่มีประโยชน์ ประหยัด และหาซื้อง่ายครับ และที่สำคัญต้องไม่ซ้ำใครครับ และที่วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ มีการเรียนการสอนที่ให้อิสระต่อการศึกษาของนักศึกษา และผมสามารถนำไปต่อยอดทางความคิดของผมในอนาคตได้ครับ จากที่อาจารย์ทุกท่านได้เห็น PORTFOLIO ของผม ก็จะรู้ว่าผมเป็นนักกีฬาฟุตบอล และนอกเหนือจากนั้นผมก็ยังเป็นคนชอบออกกำลังกาย ชอบเข้าฟิตเนสอยู่เป็นประจำ และการออกกำลังกายก็ต้องมาคู่กับการกินอาหารดีๆ และอาหารเสริมด้วยแหละใช่ไหมล่ะครับ เพราะนักกีฬาฟุตบอลทุกคนหรือนักกีฬาอื่นๆ ก็ต้องกินอาหารดีๆ มีประโยชน์ แต่ส่วนใหญ่อาหารดีๆ ก็ค่อนข้างมาพร้อมกับราคาที่แพง ผมจึงมีแนวคิดที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่มาพร้อมกับคุณภาพ สะดวก ประหยัด และหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไป อาทิเช่น อกไก่ ตามที่เราเห็นทั่วไป อกไก่ในเซเว่น ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพง และบางคนกินอกไก่ก็ไม่พอ ต้องกินอาหารอย่างอื่นอีก เพราะว่าสารอาหารไม่เพียงพอและไม่อยู่ท้อง ผมผมจึงมีแนวคิดที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ อย่างเช่น อกไก่ เวย์อกไก่ หรือว่าอกไก่รสกล้วยหอม ความคิดของผมมีมากมาย ถ้าผมได้ศึกษาและได้ความรู้จากอาจารย์ที่นี่ ผมคิดว่าผมอาจจะได้ไอเดียที่ดีเพิ่มมากกว่านี้แน่นอนครับ ผมคิดว่าคณะวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์จะช่วยส่งเสริมและต่อยอดทางความคิดของผม ให้ผมได้ลองคิดลองทำ ลองผิดลองถูก จนสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ส่งออกมาถึงมือผู้บริโภคได้ และทำให้ผลิตภัณฑ์นั้นประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ